คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
แล้วก็ช่วงนี้ค่ะมาติดตามกับเรื่องราวของกาแฟกันบ้างนะคะจากการวิจัยกาแฟพันธุ์อาราบิก้าในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาทานโตแล้วก็เบตงค่ะเหมาะสมทำการปลูกกาแฟอาราบิก้าเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทั้งสามอำเภอเนี่ยปลูกกาแฟพันธุ์นี้อยู่แล้วนะคะจำนวน สองแสน ต้นด้วยกันนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนายกสมาคมบาริสต้าแห่งประเทศไทยนายมีชัยอมรพัฒนากุลเนี่ยท่านก็ได้จับมือกับภาคเอกชนกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะพร้อมด้วยนายนฤพลสุคนธชาตินะคะประธานสมาพันธ์ SMe จังหวัดยะลาแล้วก็นายพิพัฒน์ดิษฐพงษ์ภักดีนะคะผู้ประสานงานเครือข่ายเกษตรกรผู้ที่ปลูกกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่ค่ะได้ลงพื้นที่ไปในแปลงกาแฟของเกษตรกรนะคะที่ปลูกกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่ของอำเภอทานโตค่ะที่จะให้เกิดการตื่นตัวในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ร่วมมือกันของทุกฝ่ายนะคะในการที่จะปลูกกาแฟจังหวัดยะลาตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำก็คือตั้งแต่แรกเริ่มของการเพาะปลูกนะคะต้องมีการวางแผนการผลิตที่เหมาะสมกับพื้นที่มีองค์ความรู้ในทุกส่วนของกระบวนการผลิตกาแฟเพราะว่าทุกๆปัจจัยค่ะตั้งแต่การที่เรามีการคัดเลือกสายพันธุ์มาปลูกการบำรุงรักษาการเก็บเกี่ยวผลผลิตจนกระทั่งกระบวนการผลิตเมล็ดกาแฟแล้วก็ส่งต่อคุณภาพของกาแฟนะคะเป็นผลผลิตเมล็ดกาแฟที่อำเภอทานโตก็ต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยเท่าเทียมกับพื้นที่อื่นๆในประเทศนะคะแล้วก็เขาจะได้แนะนำเรื่องของการวางตลาดรองรับในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพของกาแฟที่ปลูกนะคะแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมกาแฟยะลาเนี่ยให้เป็นกาแฟแบรนด์ของยะลาเลยนะคะที่จะดึงคนนอกพื้นที่มาดื่มกาแฟที่มันเป็นมากกว่ากาแฟแล้วก็เป็นของฝากกลับบ้านไปได้อีกด้วยนะคะซึ่งทางประธานสมาพันธ์ SMe จังหวัดยะลานะคะเขาก็บอกว่าก็พร้อมที่จะผลักดันนะคะผลผลิตกาแฟคุณภาพจากพี่น้องเกษตรกรนะคะจากจุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์กาแฟเนี่ยให้เป็นมูลค่าของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เพราะคุณภาพกาแฟมันไม่ได้อยู่ที่แค่การดื่มค่ะแต่มันอยู่ที่การปลูกรักษาใส่ใจและเข้าใจด้วยนะคะซึ่งทางสมาพันธ์เองก็จะจัดอบรมให้ความรู้นะคะสำหรับผู้ที่ปลูกกาแฟแล้วก็นำพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปศึกษาดูงานนะคะในสถานที่อุตสาหกรรมกาแฟกันต่อไป ซึ่งอนาคตข้างหน้าเราก็จะได้เห็นนะคะเรื่องราวของแบรนด์กาแฟในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ต้องบอกว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็จะมีการวางตลาดรองรับไม่เฉพาะแต่ในประเทศนะสามารถที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศได้แล้วก็ส่งออกไปยังพื้นที่ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับคอกาแฟนะคะที่ชื่นชอบหลงใหลกับการดื่มกาแฟอยู่แล้วนะคะก็คงต้องติดตามนะคะสำหรับกาแฟแบรนด์ของจังหวัดยะลาของเรานะคะจะออกมาในรูปแบบไหนแพคเกจจิ้งเป็นอย่างไรเพราะต้องบอกว่าสิ่งที่ดึงดูดในการที่จะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะอย่างหนึ่งเนี่ยที่ ตัวเปิ้ลเองนะดูก่อนเลยก็คือแพคเกจจิ้งรูปร่างสวยงามคือมันเป็นสิ่งดึงดูดอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะซื้อแบรนด์เขาเป็นยังไงนะคะแพคเกจจิ้งเป็นยังไงต่อด้วยรสชาติคุณภาพนะคะถ้าทั้ง สามสี่ อย่างนี้นะคะมันสามารถที่จะดีไปด้วยกันพร้อมกันได้นะคะมันก็จะตอบโจทย์เนาะสำหรับลูกค้านะคะแล้วก็ดึงดูดให้ลูกค้าไม่เฉพาะแต่คนไทยเราแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมาซื้อนะคะมารับบริการจากผลิตภัณฑ์ของเรากันด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่นำมาพูดคุยบอกต่อกันนะคะเกี่ยวกับการส่งเสริมแบรนด์กาแฟในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเราด้วยนะคะ